อุทยานพุทธจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นองค์จำลองที่ใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดชาวเพชรบูรณ์ ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก เนื้อโลหะหล่อด้วยทองเหลืองบริสุทธิ์ องค์พระหน้าตักกว้าง 11.984 เมตร สูง 16.5899 เมตร สูงจากพื้นดิน 35 เมตร หนักกว่า 45 ตัน และที่สำคัญแห่งมหามงคลคือ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุที่ปลายยอดจุดมงคล และเบิกพระเนตร องค์พระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติ การได้กราบสักการะขอพรนับเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเที่ยวเพชรบูรณ์ อ้างอิงจากเว็บไซต์เที่ยวเพชรบูรณ์ใน Google นะคะ
อันนี้ด้านในอุทยานนะคะ จะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ข้างในนะคะ มอไซค์วินเหรอ
นี่เหมือนที่เราซื้อมาเลยอยู่หลังรถ
ไปไหนได้บ้างคะมอไซค์วิน ฮะ
เหมือนที่เราซื้อมาเลยอยู่หลังรถ
หรอ ไปไหนได้บ้างคะ
ไป ชลบุรี
ไปชลบุรี
ไปนครสวรรค์
ไปนครสวรรค์โอเค ไปไหนดี แล้วแม่ไปไหนดี
ชลบุรี
ไปชลบุรี เราไปกันต่อดีกว่าไปะ
เชียงใหม่
Let's go ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเร็ว
ไปชลบุรี
คนขับ แล้ววินนี้ไปไหนได้บ้างคะวินนี้
หนูไปวัดจักแดง
วัดจักแดง
ไป วัดทองขุง
วัดทองคุ้งโหไปไกลมากเลยอะ
ไปไหนจ๊ะ
ไป
ไปไหนจ๊ะ
เพลินกันเลยนะเด็กๆนี้ฮะ อันนี้เรายังอยู่ภายในอุทยานพุทธะอยู่นะคะ
รถฉันอะแรงวิ่งนะจ๊ะ
อันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะสำหรับการเที่ยวปีใหม่ครอบครัวเรานะคะ
หลวงพ่อเพชรมีชัย วัดมหาธาตุ พระอารามหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติคร่าวๆนะคะ หลวงพ่อเพชรมีชัยเดิมกัน ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อวัดมหาธาตุ ประดิษฐานอยู่วัดมหาธาตุ พระอารามหลวง หน้าตัก 38 เมตร ปางมารวิชัยเป็นพุทธรูปสุโขทัย เป็นพระคู่บ้านชาวเพชรบูรณ์ ตามหลักฐานที่ลานทรงจารึกที่พบจากกรุใต้ฐานเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ที่มีการขุดแต่งเมื่อปี 1910 ว่าสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 1926 พร้อมกับการสร้างวัดนะคะ อ้างอิงจาก Facebook วัดมหาธาตุ พระอารามหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เมื่อกี้แม่ได้ยกช้างเสี่ยงทายความสำเร็จนะคะ แสดงว่าสิ่งที่แม่อธิษฐานไปสำเร็จทุกประการนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้สำเร็จเหมือนแม่นะคะ จะเป็นบรรยากาศภายในวัดหลวงพ่อมีชัยนะคะอ๋อหลวงพ่อเพชรมีชัยนะคะ ช่วงปีใหม่นี้นะ คือตั้งใจว่าครอบครัวเราจะทำบุญให้ครบ9วัดนะคะ ที่เรามาเที่ยวกันเนาะ
วัดธรรมยาน ตั้งเป็นอนุสรณ์บูชาพระคุณหลวงพ่อปู่ฤาษีวัดท่าซุงนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่มีคุณค่าทางจิตใจให้พุทธศาสนิกชนนะคะ ที่สนใจเข้ามาปฏิบัติธรรมพร้อมที่พักนะคะสำหรับปฏิบัติธรรมที่ภายในวัดนะคะ
เมื่อก่อนเขายังสร้างอยู่ใช่ไหม นี่เหรอ ต้องนะโมสาม อันไอสีทองทองอันนั้นคือที่เราเข้ามาเหรอ เราเข้ามาใช่ไหม ข้างล่าง ไปเลย
เดี๋ยวเราจะพาน้องกีตาร์เข้าไปท่านไหนนะคะ
ขอเปิดแมสได้ไหม ทุกคนแม่เราจะให้เราเองสวยอีกแล้วอ่ะ
ไม่สวยหรอกปะ
ตอนนี้ใส่ถุงเท้าเราต้องเกาะแน่นๆนะ
ไป เกาะแน่นๆนะ
เมื่อกี้คนข้างบ้านหัวเราะหนูด้วยอ่ะ
นี่
เขาหัวเราะกันทุกถ้าเกิดเป็นตัวเองนะ
นี่
หนูจะหัวเราะให้มากๆเลยแหละ
เราได้รับพรนะคะองค์ท่านให้พรนะคะ
ไม่น่ารัก
นี่เห็นไหม
เมื่อเข้ามาด้านในจะพบอุโบสถนะคะ ที่เป็นสีขาวโครงสร้างที่สวยแปลกตานะคะ ด้านหน้ามีรูปปั้นพญานาคพ่นน้ำอยู่2องค์นะคะ ความยาว 35 เมตร ชื่อว่าพญาศรีสุทนและพญาศรีสุนันท์นะคะ เป็นประติมากรรมพญานาคที่โดดเด่นบริเวณหน้าสระน้ำนะคะ ซึ่งสถานที่ภายในวัดเนี่ยกว้างมากๆเลยนะ คุณแม่ขอบอก ซึ่งโอบล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ส่วนหัวเนี่ยพ่นน้ำนะคะ เชิดหน้าพ่นน้ำดูน่าเกรงขามมากๆ นอกจากนี้ภายในบริเวณวัดเนี่ยยังมีสถานที่น่าสนใจอยู่หลายจุดนะคะ อ้างอิงจากเว็บไซต์ไปด้วยกัน .com ค่ะ
แม่ขอจบคลิปนี้นะคะ เป็นวัดที่ 9 นะคะ ตลอดระยะเวลาการเดินทางจำนวน 4 วันนะคะ ซึ่งท่องเที่ยวปีใหม่นี้นะคะ เราจะมาไหว้พญาศรีสุนันท์และพญาศรีสุทนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปของแม่นะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ